ໄປໃສນໍ?
ເພິ່ນຊິວ່າໝໍລຳນະ.
ໄປປາກທາງ
ບໍ່ຮູ້ວ່າເສຍ.
ສະຖານທູດໄທ.
ສະຖານທູດ. ໂອ້ ໄກ.
ຢູ່ຕົງຂ້າມມັນຂາຍຕົ້ນໄມ້ ທີ່ໝ່ອງເຂົາເຈົ້າຕໍ່ບັດ.
ແມ່ນ ຕ້ອງລົງໄປພຸ້ນນີ້.
ເຈົ້າເປັນຢູທູບເບີບໍ່?
ໂອ້
ແມ່ນ.
ຢູທູບ ຢູທູບ.
ຫາເສືອ.
ຫາຄົນຕິດຕາມເດ້.
ໄປກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ຊະ.
ຢູທູບ ຢູທູບ
ຢູທູບ ສາວບຸນບ້ານນາ ບ່າວຊຽງ.
ເອົາໂທລະສັບເຂົ້າໄປເລີຍ. ຍັງ
ເຫັນບໍ່?
ຮະ? ໂອ້
ໂອ້ ນີ້ເລີຍ ນີ້
ໄດ້ FC ເພີ່ມແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ
ວັນນີ້ກໍ
So you guys from Thailand?
ເລີຍ ເລີຍ.
Are you Thai? No?
ລາວນີ້ແຫຼະ ລາວເອສ.
ຢູ່ລາວ
ແຕ່ເປັນພາສາໄທ ຊ່ອງຢູທູບ.
Okay.
ເດີ.
Thank you.
ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ. ຫິວເຂົ້າ ໄປເຮົາໄປພາກິນເຂົ້າປຸ້ນແດ່ວະ. ພໍໄປ ໄປສັ່ງແມ່ຄ້າເພິ່ນ ເອົາແບບໃດ? ບໍ່ໄປສົ່ງໝໍ້ເພິ່ນເດ້. ແມ່ນ. ໂຫ
ເອົາ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ເອົາ ເຈົ້າບໍ່ກິນບໍ່? ເມື່ອຍແມ່ຕູ້ໄວ້.
ບໍ່ ເພິ່ນວ່າບໍ່ຈິດຍັງບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ເຈົ້າໄດ້ໄດ້ຊະ.
ເພິ່ນແບ່ງເນາະ.
ແບ່ງໄດ້.
ເພິ່ນວ່າບໍ່ຈິດຍັງບໍ່ໄດ້.
ນ້ອງເຕ້ຍຕິດໃຈກັບປຸ້ນມາ ມັນໄດ້ບໍ່ແກ?
ບໍ່ໄດ້ລະ ໄປສັ່ງແມ່ຄ້າໄປ ເອົາເຂົ້າປຸ້ນຮ້ອນໃຫ້ວ່າທົງມີລະຖ້ວຍໜຶ່ງ. ໂດຍ.
ນີ້ກິນເຂົ້າແລ້ວ.
ທາງນີ້ກິນເຂົ້າແລ້ວ.
ຕ້ອງກິນເຂົ້າບໍ່?
ເຂົ້າ.
ກິນເຂົ້ານຳມັນນັ້ນບໍ່?
ພີ່ນະ ມານັ່ງພີ່ນະ.
ມັນມັກເຂົ້າປຸ້ນບໍ່?
ຄືກິນເຂົ້າປຸ້ນ.
ໄປສັ່ງແມ່ຄ້າໄປລະໄປ.
ໄປ ໄປສັ່ງໄປ.
ສັ່ງໄປ. ສາວບໍ່ຮູ້ເດີ ເຈົ້າມັກຫຍັງໄປ.
ເຈົ້າມັກແບບໃດ?
ເຂົ້າປຽກຄືມື້ນັ້ນ. ແມ່ຄ້າຮູ້ແລ້ວ.
ແບບມື້ນັ້ນບໍ່?
ຈັກມື້ໃດບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ ແບບມື້ທີ່ວ່າມາກິນກັບບ່າວສອງຄົນນີ້ບໍ່? ໂອ້ ແບບນັ້ນເລີຍເດີ.
ເອົາເໝືອນເດີມເອີຍ.
ເໝືອນເດີມ.
ເໝືອນເດີມ ຢ່າໄດ້ມະຂາມມາໄດ້ເນາະ. <laughs> ໄປ ໄປ ດີແວະມານີ້ກ່ອນບາດນີ້.
ນະ ລຸງຈິດໄດ້ນ້ຳຫຼັງດັງກວ່າ.
ວ້າຍ
ເນາະ.
ເອົາ ອັນ ມາດຽວຖາມກ່ອນ ຂ້ອຍເວົ້າເອງກິນນະ ເຈົ້າຊິເອົາລົງມາໃຫ້ໃຜນີ້ນະ?
ຈະລົງໃຫ້ໃຜ?
ຖືກຢູ່ຈ້ະ.
ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີນ້ອງເຕ້ຍເດີ.
ຜົມວ່າໃຫ້ແລ້ວເນາະ ເນາະ.
ຮອດ
ຕັນໄດ້ໃຫ້ແລ້ວວະ ຮອດ ບໍ່ເບິ່ງຄັກກ່ອນ.
ຫື
ໃຫ້ແລ້ວນ້ອງເພິ່ນຈື່.
ເພິ່ນບໍ່ ອັນນີ້ເວົ້າດີ ບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເວົ້າໃນລົດໄດ໋ ເພິ່ນຈັບລົງມາເອງເດີແຫຼະ. ຈັບມາມັນຍື່ນໃຫ້ບໍ່ຈິດໂລດ.
ບໍ່ແມ່ນສາວບຸນບອກວ່າ
ບໍ່ເຫາະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ບອກ.
ນ້ອງເຕ້ຍ
ແມ່ນນະ.
ຮອດພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ຢູ່ບໍ່ ເອົາມາໃຫ້ບ່າວນີ້?
ເປັນຫຍັງມາອີກເພາະ
ເຈົ້າ ນ້ອງເຕ້ຍ ຄິດໄດ້ຄືເອົາລົງມາໃຫ້ແຕ່
ເອົາ ມາໃຫ້ພໍ່ຕູ້ກັບແມ່ຕູ້.
บ่เจ้ามีอันยังมีอยู่บ่นะ ยังมีอยู่บ่
มีแนวไปฝากพ่อตู้กับแม่ตู้อยู่บ่
โอ้ เต็มกะต่าพู้น ข้อยจนหิ้วขึ้นรถบ่ไล่กินนี่
เอา ใครนี่เอาได้ซะเนาะ บัดนี้ก็ได้
เบอร์แบงค์จะมี
เอาเนาะ แสดงว่าเราให้บ่ต้าแล้ว
เออ
ยังจิตเจ้าเด้
โดย โดย ขอบคุณขอบใจหลายๆ เนาะ
มา มา สะบุญ
มา
โดย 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 อ่ะ
ต้องมีของเตี้ย
เเอา บัดนี้เอา
ปิ้งไก่
มาแต่นั่นเฮาเลย
เอา มาไกลแท้นะ บ่แซนต้องจับอยู่
มาแต่เซโนเฮา
ไก่นี่เลย
เอ้า
นี่ก็มี
นี่ก็มี
โดย
เซโนเฮานะ
อันนี้นะมาแต่เซโนตัวนี้
โอ้
เพราะว่า
บ่ อยู่นี่ก็มี
อ๋อ อยู่นี่เพิ่นก็มี
แม่น แม่น
เออ มีอยู่
อยู่นี่ก็มีคือกัน
อ่ะ ตามสบาย
โดย
เอา เอา ก็มันคือบ่เข้าแบบเก่าเนาะ
แม่น แบบเก่า เอาเตี้ย
โดย แต่เฮาบ่เอา บ่มีท้องใส่แล้ว
เอา
<laughs>
ไปซั่น
บ่ จัดเต็มอยู่มื้อเช้านี่
อ๋อ ลืมไปเนาะ
โดย แต่ว่าเพิ่นนั่นบ่ได้อันกินตอนนั้นเด้
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
กินแต่ลาบหมู
มันคือบ่เข้า
เอาบ่ ว่ามันต้องอันนั้นก่อน ต้องกระตุ้นแบตก่อน
เด้อเจียนี่
แบตมันเออเลย
แบตออเดอร์
แบตออเดอร์เนาะ
โอ้ คักแท้นี่
โอ้ ได้ลองของใหม่เว้ย
ว่ากระตุ้นแบตก่อน เอาก็ได้อยู่
เอ้า ของใหม่ไม่ใช่นี่
เอา
แถมโทรศัพท์บ่
แถมโทรศัพท์
โทรศัพท์มาเด้
เพิ่นแถม
ที่แรกเพิ่นแถมกันน็อก แต่ว่าเฮาบ่เอากันน็อกบัด
โอ้ย เพิ่นได้
เอาอัน
ขวดเดียวพอ
ซื้อโทรศัพท์เพิ่นก็แถมนี่ด้วยบ่
แม่น
เอาซื้ออยู่สวรรค์พุ่นแหละ
ไป ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อน
มา มา
เนาะ
สร้างไว้นี่ก็ได้
โดย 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 เปิดภาพมาบัดนี้ ทั้งพุ่นเบิดข้าวห่อที่สอง
เติมอีกแล้ว
สองมาใส่แล้วเบิ่ง
ห่อที่สอง
บ่ค่อยแซ่บปานใดกันเลย
กินข้าวบ่ค่อยแซ่บปานใด ทางพี่
เบิดสองห่อติ
ออกทางหูดังนะทางนี้
แซ่บบ่
เบิ่งคือขายบ่ได้
ของเตี้ย เนาะ
ได้เห็ดปวกน่ะไปหามาขายไหม
โอ้ ของบ่เสียงก็หาสิมาน้ำดัง สบายดีเด้อเนาะ
เห็ดปวกโลเท่าไหร่ก็
โดย โอ้
มา
โลละแสน
มาใหม่เด้อ
แตงบ่
โลละแสน
คือว่าแสนห้า
โลละแสน
ที่ว่าแสนห้า
ดอกบานมัน
ดอกบานมัน
เออ
ดอกบานให้บ่
ดอกบานน่ะโลละแสน ถ้าดอกจูมเด้
ดอกจูมโลแสนห้า
ดอกจูมโลแสนห้า จะต้องถามได้ว่าโลเท่าไหร่เนาะ มันยัง ถ้าครึ่งโลเท่าไหร่ก็
ครึ่งโล 75
เรียกว่าครึ่งโลแสนหนึ่งนะ อ๋อ อ่ะ กินนี่ดะ แม่ตู้คล้องอยู่บ่จักนี่ เนาะ จะได้ไปส่งรับผิดชอบต่อได้นี่
แม่น
อ๋อ
กินให้อิ่ม
กินให้อิ่ม
ๆ เบิดบ่ถ้วยหนึ่ง
เอาแล้วเดี๋ยวเจ้า
เบิ้ลบ่ บ่ต้องมีเจ้า
บ่เบิ้ลแล้ว
บ่เบิ้ลบ่
อิ่ม
อิ่มเลย แต่ว่าฮ้านเราโล่งเลยเนาะ เย็น
หลังคาเราโล่ง
คาโล่ง เออ เวลาโล่งแล้วติ พายุมานี่สิไปเบิดหลังคาพุ่นติ เนาะ หญ้าเราโห <laughs> ขาหัวเลยขา
ไม่กล้าแล้ว
ผลจะได้ย่านทำไรได้เอาเชือกข้าวผู้
มาว่า
มัดไว้
จองไว้โหเนาะ
อีกเลยเนาะ ขุดฝังไว้แม่นบ่
ฝังไว้ได้นี่ บ่เจียงได้บ่เอาหยังบ่เจ้า
ชาเขียวนะ
โอ้ กินชาเขียว กินตอนเรามากินน้ำ
มันข้าวปุ้นใส่มาแล้วแต่เฮือนน้องมวยกินนี่
ข่อยใช้แล้วเต็มที่เลยมันบ่ไหว ทางพี่เพิ่นมากินทางพี่ต่อ
กินสองถ้วยบักใหญ่
เบิดสองเลย
ที่ว่าสิห่อน้ำรถ ว่าลอก
ยังทันอยู่บ่
ยังอยากห่อน้ำหมู่
เออ
มาเช้าห่อคืออยู่เนาะ
เออ
นี่มาช่วยอย่างห่อ
ไปผู้สะบุญวันนาย ไปแต่เช้ายังบ่ได้ห่อ
ห่ออีกแล้วกิน
แบบเพิ่นอยากใส่สูทแบบว่ามาหลังแล้วแบบหลังเลยนะ
หลังเลยห่อเลยเนาะ
แต่ว่าแบบอยากว่า เออ แบบเบิดเลย เบิดแขกแล้ว เออ
เอาโซฟี่แล้วนี่
เออ
โอ้ กินข้าวตำหุ่งปิ้งไก่ขับคัก มีโซฟี่เช็ดปากเราอะ
แม่นเนาะ
เสร็จแล้วเนาะ
เราเช็ดแล้วอะ
มันเด้
มัน
มัน
ยังอยู่แค่
หืม
ย่างเจ้าคักดีว่ะ กินอ่างเจ้าคักดีว่ะ
กินอ่าง โอ้ โอ้ย บ่ได้อยากนำดอก ยังข่อยอยากข่อยเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้
อยากไปยับเข้าใกล้กว่านั้นติ
เออ เจ้าบ่ต้องเอิ้นหลายเทื่อหรอก
ไอ้ก็อยาก โอ้ย บัวไปที่นกดิ
โอ้ย เจ้า แม่นสูตรของเอื้อยแล้วนั่นนะ รุ่นนี้
ปิดกล้องก็ยับเข้าเลยเจ้า
อ่ะ เอาหน้ากล้องเลยจ้ะ เอาเตี้ย
เอาบาดนี้
เปิดบ่เตี้ย
สบายบาด
อ่ะ กินนี่ละ ใหญ่ไว้ชุงแน่
เตี้ยเตี้ยเลยติ
เตี้ยง
ปลาจาน
เกลือ
ผ่านไป 3 ปียังส่ำเก่าอยู่แล้ววะ
เชื่ออย่าให้กินกับบ่ชุงบ่ใหญ่หมู่จักเทื่อโตนี่ เฮ็ดด้วยหมู่มันมาดังหั่น
ให้พวกคนทุกเบียกดิ ทุกเบียกอยู่บ่
กลายมาทุกข์เหรอ
เสียหยังมันหลายใช่น้องเตี้ยบ่
เสียหยังมันหลาย
หาเฮ็ดเหรอ
หาเฮ็ดบ่
เขาเตี้ย เตี้ยก็น่าเฮ็ดคือกันเตี้ย
ได้เท่าไหร่แล้วเตี้ย ขายเห็ดปีนี้ หลายบ่
ได้แสน
ได้แสนแหละ
บ่จักอันตู้
ขายแล้วแม่ตู้เป็นคนเก็บ เป็นขนาดว่าอันเพิ่นสร้างเองเพิ่นได้นี่ เอาเหมือนเดิมเพิ่นน่ะเอาน้อยๆ
เบิดอยู่บ่ล่ะ เบิดอยู่บ่
บ่จิบกันบูดบ่
ตัวมากินมันน่ะก็เหมือนเดิมสิเด้อ
เหมือนเดิมเด้อ
เหมือนเดิมก็กินเลยสิ
แต่ว่าบ่หลายปานใดเนาะ
อ่ะ แซ่บอยู่ได้ กระปุ้นฮ้อน กระเปียกห่านเรานี่ มากิน
กระปุ้นอะไรแต่เก่ากัน มื้อนี้มัน
บ่ ถ้าเฮาหิวข้าวแล้วมากินแบบนั้นน่ะ แบบ เฮาต้องกินข้าว
แบบนั่นนะ กิ้ว
กิ้วท้อง
เมื่อ
ต้องกินข้าว
ต้องกินข้าวก่อนมันบ่
จิตก็กินอะไรแน่ สิได้ตู้สิพี่นะหมู่
เนาะ กิน โอ้ ถ้าไปนำกันคือก็กินหลาย
เท่าไหร่น้ำหนักเจ้า
49
ยังบ่ 50 บ่เดี๋ยวนี้
เอานี่ออก เอานี่ใส่ 50
โลหนึ่งดิ
บ่เนาะ
ตรงโลหนึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวข่อยปันให้ไป 20 โลไป
ได้ ได้
49 แล้วก็
เท่าไหร่จ้านะแม่นนท์
ฮะ
เท่าไหร่
เอ้ย
ดิ บ่ ซ้ำบ่ข่อย ซ้ำบ่ข่อย
สิเข้าหลัก 7 เลย
เข้าหลัก 7
นี่ก็เกือบคือกัน
6 8 เลย
68 ข่อย 65
จักมันไปอยู่หม่องใด
เดือนเจ้า
อยู่เด้
เดือนเจ้าสอง
ฮะ
สามเนาะ
ข่อย 65
เดือนเจ้าสาม
ข่อยได้ดื่ม
แรงว่านะ
ไอ้เชียงเลย
60
อย่าให้ได้ถามมัน
68 ว่าจ้ะนะ
อย่าให้ได้ถาม
โอ้
งูมาว่าเสร็จแล้วอะเลย
เดือนข่อย 2 โลแล้ว
เออ บ่แน่นะ แต่ 68 แต่หึงแล้ว ช่วงนี้รู้สึกว่ามันอืดจ้ะเพิ่น
ข่อยก็รู้สึกว่านั่นอยู่ในอันค่าน้ำมันนี่ มันแบบมัน บางเทื่อเฮากินหยังก็มันแบบอยากหย่ำปากนะ
อยากหย่ำปากมันแซ่บบ่
บ่
บ่ เพิ่นว่าถ้าคนหย่ำมันนี่เองนะ แม่นน้ำหนักขึ้นเพิ่นนะ
ปาก
ว่าเอาไปแล้วนะมัน
เออ อันนี้เฮามันโคมมัน
เออ รู้สึกว่าหย่ำปากจักสองรอบสามรอบนี่ไปสร้างมือน้ำหนักนี่ขึ้นรถ
ขึ้นมาจากจะหย่ำเลยครับ
แม่นบ่
เจ้านั่นบ่มีให้หย่ำจักกามบอกเจ้า
เจ้าแม่นมาจัก
ซาข่อยเนาะ
กะบอกว่า
ค่ะ แต่วันนี้ให้น้องเตี้ยกินแล้วกันบัดนี้เนาะ โอ้ย จะได้ไปส่งเพิ่น
บ่ ไอ้
เนาะ
สิเมือเซโนบ่ หรือว่าออกไปนี่
เพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน
เครื่องแปลเลยไอ้
เพิ่นบ่ฮู้เฮาแล้ว เพิ่นว่าชุดนี้เนาะ
เขียนเอา
เอาไป
นั่นน่ะ บ่เสียง บ่เสียงคือสิเก่งอยู่
นี่ เออ
บ่เสียง
มอบหมายให้บ่เสียงอยู่
บ่เสียงเบิ่งดู
เออ
ว่าสิไปไสนะ ว่าสิเมือสวรรค์ ว่าสิไปไสนะ เขียน
เราอ่านภาษาลาวเลยวะ
เออ เขียน
เขียนภาษาไทย
เฮาเขียนแล้วก็มันสิแปล
เพิ่นดิ
มันสิ
เออ เฮาเขียนภาษาไทยเด้อให้เพิ่น
สิไปไส
ไปสวรรค์ บ่ได้ไปไสเลย
ไปไสน้อ
เอา
น้อยบ่ไอ้
มันสิว่าหมอลำนะ
ฮะ
แม่นสิได้
อ่ะ ลองดู ลองสิ
เพิ่นตอบมา บ่ยาก ข่อยมีสแกนอยู่ทางนี้
เออ นี่เด้
มาโลด
กูมื้อนี่
มาภาษาหยังใส่เบิดนี่
นี่ได้
มาเป็นภาษาข่อยเบิดดิ
แต่ว่า
แล้วเอา เฮาต้องส่งน้องเตี้ยอีก เพิ่นสิถ่าได้บ่
เพิ่นนี่อยู่หั่นน้อยหนึง
โอ้โห เวลาจักนั่นเนาะ
เซโนว่ะ
เออ เขียนว่าไปไสแหละ
หันว่าเรากินนี่
จะไปพุ่นหรือไปพี้ติ
อันนี้ว่าไปปากทาง
พุ่นบ่ หรือว่าปากเซบ่
ลงละ 12 หั่น ขี่รถ
อยากไปปากทางอยู่
รู้บ่เสีย
สถานทูตไทย
สถานทูต โอ้ ไกล
อยู่ตรงข้ามมันขายต้นไม้
มีแต่ว่า
ที่หม่องเขาเจ้าต่อบัตร
ต้องลงไปพุ่นอีก
ลงทางนี่
หม่องที่ว่าเฮากายไป
ไปต่อ
เพิ่นต่อคิวกันยาว
บ่แม่นว่าลงทางแบง
บ่เสียง เจ้าโทรแท็กซี่ติให้เรา
เออ
เบอร์แท็กซี่เด้อบ่เสียง เจ้าจัดการบ่เสียง
เออ
เออ
แม่น
โอ้ เจ้าเคยขี่แท็กซี่ ข่อยบ่เคยขี่จักเทื่อ
ก็ต้องบอกแล้วก่อนว่าไปบ่แท็กซี่
สถานทูตเนาะ
เนาะ ก็จะว่า
เฮา เราอยากหาอันรถ
เพราะว่ามันเป็นคนละเส้นทางเฮา
ต้องแม่น
เออ ถ้าบ่ไปเจ้าสิย่างไปบ่ได้เด้ ไกลซ้ำ
เออ เพิ่นพากันย่างมาได้
บ่กี่อันนั้นเนาะ เพราะว่าลง
ใช้ซาเล้งเจ้าน่ะ
ไกล
ซาเล้งก็บ่มี มีซาเล้งสิไปส่งแล้ว
เอา ต้องใส่
GPS เบิ่งก่อน ลางเทื่อมีคันใกล้แถวนี้
แม่น
โอ้ นั่นๆ บ่ให้
โอ้
ก็ GPS
มาแล้ว มาแล้ว
นี่เด้ นี่
นี่เด้ เต็มมะยะอยู่นี่
Are you a vlogger? Vlogger?
ฮะ
YouTube, YouTube vlogger?
รถบ่
รถ
ต้องเอาอันนี้เพิ่นเขียน
เอาบ่
นี่นี่
อ๋อ เราอยากได้เบอร์โทร
เบอร์โทรรถให้เพิ่นโทรเองบ่
เอาโทรเอง แท็กซี่
เพิ่นสิ แม่น เพิ่นสิเว้าเข้าใจกันเด้
จะเขียนให้อ้ายเพิ่นเบิ่งก่อนว่าเฮาสิโทรอันรถให้ เพิ่นสิเอาบ่ ให้รถมารับเพิ่นอยู่นี่ แม่น
รถในนี่เป็นรถบริการเลย
บ่รับซ้ำบ่
หรือว่าคำว่าแท็กซี่เพิ่นสิเข้าใจอยู่บ่ คำว่าแท็กซี่
แท็กซี่บ่เข้าใจเลย
แท็กซี่มันเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ
แท็กซี่ก็สิแม่นภาษาไทยแท็กซี่
เนาะ เห็นนั่นน่ะก็ติดนั่นนำมานั่นนี่คือเป็นภาษาอยู่
บ้านเฮาเอิ้นว่ารถไอ้หยัง
รถโดยสาร
รถผู้โดยสาร โดยสารสะดวก
ว่าเพิ่นพอแบบนั้นใช้อยู่เนาะ เพิ่นบัด
เขียนบ่เป็นสิบอกว่า เขียนมาเนี่ย เออ ว่าเอาบ่รถ
ใช่ฮะ เขียนมาแล้วนะ
อาจารย์นี่คือว่าผมมา
เนาะ
สถานทูตไทย มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ วันเสาร์
วันเสาร์
วันเสาร์เพิ่นสิเปิดบ่
ปิด
สถานทูตน่ะ มันเป็นวันมื้อนี้เฮ้อ วันเสาร์นี่หยังก็
เจ้าเว้าอะไรก็คือเก่าได้ เพิ่นฟังเจ้าบ่ออก ต้องเขียน
อาทิตย์นี่พอสิฮู้ในว่า แม่น ซันเดย์ แม่นบ่ เจ้าว่าวันเสาร์นี่คือสิแม่นหยัง
แม่น
นี่วันเสาร์เนาะ
วันเสาร์นี่ภาษาอังกฤษนะ
เป็นบอกว่าวันนี้เป็นวันหยุดของเพิ่นเนาะ
เพิ่น เออ
ນີ້ແລ້ວ ຮຽນມາໜ້ອຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈີ
ແມ່ນບໍ່?
ເພິ່ນຢູ່ຕ່າງປະເທດມາທັກທາຍໜຶ່ງ ພາກັນງົງກັນເປັນແຖບ.
ມີອັນນີ້ເນາະ ມີອັນນີ້ເປັນໂຕຊ່ອຍ.
ມີ ຂ້ອຍກໍເຮັດບໍ່ເປັນຂ້ອຍນະ.
ເນາະ ເຮົາຕ້ອງພິມຕົວຢ່າງນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ເປັນຊາດ
ແຕ່ວ່າເພິ່ນຊິພິມພາສາເພິ່ນ ເຮົາກໍຕ້ອງມາແປອີກເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວຈະວ່າລາວຊິໄປຫັ້ນ ມັນກໍຕ້ອງເຮົາບອກວ່າມັນຢຸດ.
ນ້ອງເຕ້ຍແປພາສາໃຫ້ແດ່ລະ.
ແປບໍ່ເປັນ.
ອ່ະ ລໍເບິ່ງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນ ຖ້າວ່າເພິ່ນໃຫ້ເຮົາໂທລົດໃຫ້ກໍຊິໂທແທັກຊີ ເພາະວ່າຄົນລະເສັ້ນທາງທີ່ເຮົາຊິໄປ.
ຂຽນມາແລ້ວບໍ່? ຮະ? ໃຊ້ໃຫ້ ຄືບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນໃສ່?
ເດີນຍ່າງມາ ຍ່າງມາແຕ່ໃສ?
ກົດລົງເລີຍ.
ຊາຂະເໝນບາດ.
ເອົ້າ ໃຫ້ຕິດ
ພາສາບໍ່ເປັນ.
ປັບ ປັບ ປັບຢູ່. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ໂລ່ງໆ ນີ້
ມີສອງພາສາ.
ຂະເໝນ
ພໍເພິ່ນໄປ
ລາວ. ທີນີ້ເຮົາໄດ້ຢູ່ ເຮົາໄປປ່ຽນແລ້ວ.
ໃຫ້ລາວເຮັດໃຫ້ໄໝ?
ຢູ່ໄທແລນ
ເປັນລາວ ເປັນລາວ.
ບໍ່ ໄທແລນ.
ໄທແລນເນາະ.
ໄທບໍ່? ໄທລາວຄືກັນ ເຂົ້າໃຈນະ ຕິຄືກັນນະເນາະ.
ແຕ່ວ່າພາສາລາວ ພາສາລາວເພິ່ນຍັງບໍ່ຮູ້ເຮົາໄດ້ເນາະ.
ຮູ້ນະເນາະ ມັນມີຢູ່ ມັນຂຶ້ນເລີຍ.
ອ່ະ ອັນນີ້ລອງເບິ່ງ.
ມີລົດບໍລິການ.
ຍັງຮູ້ວ່າລາວຊິໄປພັກຢູ່ໃສນະນີ້ເນາະ ລາວຊິພາກັນ.
ເຮົາກໍເວົ້າວ່າມີລົດບໍລິການ ຢາກຊິໄປເອົາບໍ່ ຊິຫຍັງບໍ່ນະ?
ແທັກຊີເນາະ. ແທັກຊີ ແທັກຊີເນາະ.
ມີ ມີ
ແທັກຊີມີ
ເອົາບໍ່? ເອີ
ໃນຄຳວ່າແທັກຊີນີ້ ວ່າຫຼາຍໆຄົນ
ມັນຈະຕິດປາກ
ຕິດປາກນະ.
ແທັກຊີ ແທັກຊີ. ມີແຕ່ອັນດຽວນີ້ນະ
ອ່ະ ເນາະ.
ດຽວ ດຽວວ່າມັນມີເບີໂທລາວກ່ອນນະ.
ຕົກລົງເອົາບໍ່?
ນະ ມີເບີ ເອົາບໍ່? ຢູ່ເອົາໄປ ເອີ.
ຄືເກົ່າແລ້ວເນາະ ເວົ້າກັນບໍ່ໄດ້
ເວົ້າບໍ່ເຂົ້າໃຈອີກນີ້.
ມີແຕ່ເຮົາໂທບອກເພິ່ນມາຮັບຢູ່ນີ້ໂລດລະ.
ກໍໄດ້ວ່າ ເອົາ ຕົກລົງວ່າຖ້າຢູ່ນີ້ ແລ້ວກໍຈະບອກວ່າເອົາຢູ່ນີ້.
ແມ່ນ
ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ຕ້ອງຊັ້ນເດ້.
ໂດຍ.
ໄປຊະ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍໂຕກ່ອນເດີສະບາດນີ້.
ແມ່ນເນາະ.
ຫຼາຍເດີ.
ເດີ ນີ້ເບິ່ງນຳເພິ່ນນະ ບ່າວຊຽງ.
ມີແຕ່ອັນ ອັນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ກົດອອກແລ້ວ.
ຊິໄດ້ໄປສົ່ງນ້ອງເຕ້ຍກ່ອນ ເອີ້ນວ່າທາງແມ່ຕູ້ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນຫາ.
ບັດຄັນວ່ານັ້ນ ດຽວໄປຊິຖາມເພິ່ນອີກເທື່ອໜຶ່ງໄດ້ຢູ່ດອກ ຄັນວ່ານັ້ນກະ
ນັ້ນຍັງ
ເຈົ້າເປັນຢູທູບເບີບໍ່?
ໂອ້
ແມ່ນ.
ຢູທູບ ຢູທູບ.
ຫາເສືອ
ຫາຄົນຕິດຕາມເດ້.
ໄປກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ຊະ.
ກົດຕິດຕາມ
ຢູທູບ ຢູທູບ
ຢູທູບ ສາວບຸນບ້ານນາ ບ່າວຊຽງ.
ເອົາໂທລະສັບເຂົ້າໄປເລີຍ.
ກົດເຂົ້າໄປເບິ່ງ.
ເນາະ ເອົາໃຫ້ຂຽນ ໃຫ້ຂຽນຕິດຕາມ ຢ່າລືມຊ່ອງສາວບຸນເດີ ບ່າວຊຽງ.
ລາວ
ໂຕໄທໄໝ?
ພາສາ
ໂອ້ຍ ມີແຕ່ພາສານີ້ເນາະ.
ເປັນໄທບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ເພາະວ່າແຕ້ມພິມເພິ່ນຕ້ອງໄດ້ເລືອກມາອີກ.
ແມ່ນ ແຕ້ມພິມເພິ່ນມີສອງສາມພາສາ.
ແມ່ນ.
ຄືເຮົາກໍຊິມີພາສາລາວ ພາສາໄທ.
ແມ່ນ.
ທຸກພາສາເນາະ.
ເອີ
ເອີຍ
ເປັນລາວອີກ.
ຂຽນເປັນອັນນັ້ນເອົາ ຂຽນເປັນອັນນັ້ນ ເຮົານະໃຫ້ລາວ
ຂຽນມັນຊິຂຶ້ນບໍ່ ຖ້າມັນເປັນຕົວໄທ ຂອງເຮົາມັນເປັນຕົວໄທ ມັນບໍ່ຂຶ້ນເນາະ.
ຊື່ຊ່ອງ
ລາວເດ້ເນາະ.
ມັນກໍເປັນຕົວລາວອະ. ຕ້ອງປ່ຽນເປັນຕົວໄທ.
ໄທແລນ
ໄທແລນ.
ເປັນຕົວນີ້ ມັນຊິໄດ້ ປ່ຽນເປັນໄທແລນ.
ເອີ ໄທແລນຕົວນີ້ ບໍ່ແມ່ນໄທ ຕ້ອງໄທແລນອີກ ຕ້ອງປ່ຽນ ແມ່ນ ຕ້ອງປ່ຽນເປັນພາສາໄທແລນ.
ເບິ່ງ ມັນມີຢູ່ນະ ເວລາເຮົາປ່ຽນໄປປ່ຽນ
ແຕ່
ຊື່ຢູທູບເບີຕ້ອງເປັນ
ນີ້ ນີ້ ຫັນຫຼັງມານີ້.
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ເປັນໄທ.
ບົນຫຼັງຄາໄດ້ໜ້ອຍເນາະ.
ບໍ່ ທຳໄມເພິ່ນບໍ່ຂຶ້ນບໍ່ ອັນບໍ່ຊຽງ?
ກໍບໍ່ຂຶ້ນ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ມີອັນນັ້ນ.
ຕັ້ງຄ່າເດ້.
ໂອ້
ຕັ້ງຢູ່ເຂົາຕັ້ງຄ່າ.
ເນາະ ໄປຊັ້ນ ມີແຕ່ໄປສົ່ງນ້ອງເຕ້ຍກ່ອນເດີ.
ຕົວໄທ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄທແລນ.
ຝາກໄອ້ສົ່ງເພິ່ນຫາລົດໃຫ້ເພິ່ນແດ່ເດີ ເອື້ອຍເດີ. ໂດຍ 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 ໄປ ກັບກ່ອນເດີເນາະ. ໂດຍ ໄປ.
ເອີ ນັ້ນນະ ໄດ້ຢູ່.
ໄປເນາະ. ຍັງ
ເຫັນບໍ່?
ຮະ? ໂອ້
ໂອ້ ນີ້ເລີຍ ນີ້
ໄດ້ FC ເພີ່ມແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ
ວັນນີ້ກໍ
So you guys from Thailand?
ເລີຍ ເລີຍ.
Are you Thai? No?
ລາວນີ້ແຫຼະ ລາວ.
ຢູ່ລາວ
ແຕ່ເປັນພາສາໄທ ຊ່ອງຢູທູບ.
โอเค
เດີ
Thank you.
ໂດຍ ດຽວໄອ້ໄປກັບເພິ່ນນີ້ ດຽວເພິ່ນຊິສົ່ງປາກທາງ.
ແມ່ນ ນີ້ ດຽວເພິ່ນໄປ ຖ້າບໍ່ມີລົດມາ ດຽວ
ຕົກລາວຊ່ວຍ.
ໂອ້ຍ ເພິ່ນບໍ່ຮູ້ຈັກເຮົານະ.
ເພິ່ນບໍ່
ລ່າມ ລ່າມ ລ່າມເປ ລ່າມ
ໄປບໍ່ຖືກເລີຍຂ້ອຍກໍໄດ້. ໂອ້ຍ ທີ່ໄຫນມາໜ້ອຍນີ້ເນາະ. ເອົາ ນ້ອງເຕ້ຍເນາະ
ໄປເຕ້ຍ ໄປເຕ້ຍໄປ ໄປ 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 ໄປສົ່ງນ້ອງ ໄປສົ່ງນ້ອງເຕ້ຍກ່ອນບາດນີ້. ໂດຍ ດຽວວ່າຊຽງຊິຈັດການໄປສົ່ງເພິ່ນຢູ່ປາກທາງ ຫຼືວ່າຊິຕິດຕໍ່ອັນລົດແທັກຊີໃຫ້ເພິ່ນ. ອັນເດີເຕ້ຍ ຮຽນເກັ່ງເດີໂຕເດີເຕ້ຍເດີ.
ແມ່ນ ຈຳໄວ້ບາດນີ້.
ຈຳໄວ້ໂລດບາດນີ້. ໄປລະບາດນີ້ ໄປ ໄປ ກັບກ່ອນບາດນີ້. ໄປ ບາດນີ້ ມາຮອດເຮືອນຂອງນ້ອງເຕ້ຍແລ້ວ ເດີວ່າມາຊົມຮອດບ້ານ. ຊິເຂົ້າໄປສົ່ງຂ້າງໃນກ່ອນ ນ້ອງເຕ້ຍເພິ່ນມີເຄື່ອງ.
ແມ່ນ ເພິ່ນວ່າຫິ້ວໄປບໍ່ໄຫວ
ຫິ້ວໄປຫັ້ນໜ້ອຍ ແຕກຢູ່ແລ້ວເນາະ ຂວດແກ້ວຊ້ຳ.
ເປັນໄດ
ໄດ້ສວນມັນໂຕ
ຂຶ້ນໝົດແລ້ວ
ຂຶ້ນໝົດແລ້ວ.
ມີແຕ່ຄົນຈອງ.
ຈອງອະໄລ?
ຈອງກົກມັນ.
ໂອ້
ກົກຕົວເຮົາປູກກັນແລ້ວ ມີຄົນຈອງ.
ບໍ່
ບໍ່ຈິດຈອງນ້ອຍກວ່າໝູ່.
ເອີ
ຈອງນ້ອຍ.
ດຽວໃຫ້ວ່າຕົງນີ້ເດີ ເປີດເອົາໃຫ້ເດີນາງເດີ ຕົວລົງທາງພີ້ເດີ.
ແລ້ວອັນເພິ່ນຈອງໄປເຮັດຫຍັງ?
ເພິ່ນຈອງ
ນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຈອງໄປເຮັດຫຍັງ? ຈອງໄປຊື້
ໂອເຄ
ຈອງເຮັດ
ຮອດແລ້ວ ປະ ບາດນີ້ໃຫ້ຢູ່ນ້ອງໃຫ້ນ້ອງເຕ້ຍເດີ. ໂອເຄ ງັດປະຕູໃຫ້ຂ້ອຍບາດນີ້. ຜູ້ ມາບາດນີ້ມີກະເຊົ້າກະແຊວແລ້ວບາດນີ້ພີ່ເຕ້ຍ. ບໍ່ເອົາບໍ່ ດຽວເມືອໄດ້ນີ້.
ບໍ່ເອົາເມືອໄດ້ເດ້ນີ້. ນີ້ໄດ້ບໍ່ນີ້?
ແນ່ ສະປອນເຊີຊິຕົກແລ້ວ. ໂອ້ ໄດ້ຂອງຜູ້ ສະບາຍດີ. ຫ້ວຍ ຄືອ່ອນແອດແທ້ບາດນີ້.
ແອດໄດ້ນີ້.
ເປັນຫຍັງ?
ປູ ປູກໍນີ້ຫາກະໂຍກນີ້. ໄປໃຫ້ຢືນ.
ແມ່ນຫຍັງລະແມ່?
ເກັບໃຫ້ແມ່ຕູ້ເບິ່ງດູຫັ້ນໄດ້ຫຍັງ ພໍດີວ່າຊິກັບ ດຽວພະອາຈານເຂົ້າໄປ.
ໂດຍ ພະອາຈານມາ.
ສາວບຸນວ່າອັນເຂົາຊິເຂົ້າໄປວັດປ່າ ມັນເລີຍບໍ່ລ້ຽວມາທາງພີ້.
ພະອາຈານເພິ່ນມາພີ້ວ່າ.
ແມ່ນ ເພິ່ນມາບໍ່ໄດ້ບອກໃຜເລີຍ ແລ້ວກໍປ່ຽນລົດໃໝ່ອີກ.
ປ່ຽນລົດໃໝ່ ເອົາລົດລູກສິດມາ. ອັນລົດລາວເປັນຫຍັງນະ?
ບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ.
ອັນລາວວ່າປີ້ນທ້ອງລະອັນເທິງ.
ບໍ່ແມ່ນ
ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ນ້ອງເຕ້ຍຈື່.
ເອີ ເພິ່ນມາແບບເຊີໄພຣສ໌. ເຈັບແມ່ຕູ້ເບິ່ງດູຫັ້ນ ນ້ອງເຕ້ຍໄດ້ຫຍັງ ພະອາຈານໃຫ້ ເພິ່ນໃຫ້ບັກຫຼາຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າແບ່ງກັນ ແບ່ງປັນກັນ.
ແຕ່ວ່າມັນຫຼາຍເນາະ ເຈົ້າກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ສ່ຳເຈົ້າຊ້ຳ. ໃຫ້ນ້ອງເຕ້ຍໄດ້ຫຼາຍ ຊິໄດ້ບຳລຸງ. ໂຫ ວິຕາມິນຊີ ມັນກະ ໝາກຂຽບໃຫຍ່ນ້ອງຕິ ພາກັນກິນເບິດເລີຍເນາະເຕ້ຍ.
ມັນກ່ອນເບິດແຫຼະ.
ໝາກຂຽບ ໝາກຂຽບຊ່ຳຫົວນີ້ ໝາກຂຽບຍັກ.
ຂຽບຍັກກໍມີ.
ຊ່ຳຫົວນີ້ນະ ໃຫຍ່ກວ່າ.
ໂອ້ຍ
ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ແລ້ວກໍຕາອີກ
ກະຕ່າ ກະຕ່າໃສ່ໝາກໄມ້ ແຕ່ວ່າໝາກໄມ້ກິນເບິດເລີຍ.
ເບິດແລ້ວ.
ຕາໃສ່ໝາກໄມ້ ນ້ອງເຕ້ຍ.
ນີ້ນະ ນາຍໝາກຂຽບນະ ຈະໄປບ້ານຈະຊວນໄວ້ເດີນະ.
ເອົານຳແມ່ເຈົ້ານັ້ນ.
ບໍ່ ຢ່າດອກ ໄປໄວ້ຊວນເຈົ້າຫາ.
ເຈົ້າກໍໄປຝັງເມຍ.
ມັນຝັງໄວ້ ໝາກໃຫຍ່ໆນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ວ່າມັນເປັນດອກ.
ພຸ້ນ ໄປປູກຢູ່ເຮືອນໃໝ່ພຸ້ນ ໄປປູກຢູ່ສວນ.
ເອີ ໄປຝັງຢູ່ເຮືອນໃໝ່ເລີຍນະ.
ມື້ອື່ນ.
ອື່ນກໍໄດ້ໄປຄືເກົ່າ.
ໄປ.
ຢາກໄປເກັບເຫັດແດ່.
ດຽວໄປເກັບເຫັດເລີຍເນາະ ເກັບເຫັດແລ້ວຍັງຊົນແດດອ່ອນຍັງໄປ. ໄປໃຊ່ລະ ສາວມີວຽກຕໍ່ ຊິໄດ້ກັບກ່ອນເດີ.
ໂອ້ຍ.
ໂດຍ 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 ໄປ ມາສົ່ງຮອດເດ້.
ສະບາຍດີ.
ອ່ະ ສະບາຍດີກ່ອນ ແບກກິນເຂົ້າປຽກຕະກີ້ນີ້.
ໂດຍ ກີ້ວ່າເມືອນຳບ່າວຕຽງ.
ບ່າວຕຽງກັບກ່ອນນະ ວັນນີ້ເພິ່ນຢູ່ກັບພະອາຈານ ໄດ້ ໄອ້ວ່າຊິມາສົ່ງຢູ່ດອກວ່າ.
ໂດຍ.
ໄດ້ພະອາຈານກັບກໍເລີຍພາເພິ່ນ.
ແມ່ນຢູ່ບໍ່ເຊື່ອ ບ່າວຕຽງນຳເຈົ້ານະຄືຄຸ້ນໆ.
ຈັກແລ້ວ ອຸ້ຍຈັກ. <laughs> ໄປໆ ກັບກ່ອນເດີນາງເດີ. ໂດຍ ໄປ ໄວ້ພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງສະບຸນມາສົ່ງນ້ອງເຕ້ຍຮອດເຮືອນຮອດຊານເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເດີ ທາງພະອາຈານເອີຍເນາະ. ໂດຍ ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງ FC ເບິດສູ່ສູ່ຄົນ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍລ່ຳລາໄປກ່ອນ ຂໍກ່າວວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ໂດຍ.